สวัสดีครับทุกคนวันนี้บ่าวต๊อบจะพาทุกคนมาทำเมนูนี้เลยครับต้มจืดไข่น้ำเต้าหู้ไข่สาหร่ายครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยครับอันดับแรกนะครับเราจะมาหมักหมูไว้ก่อนนะครับอันนี้หมูบดนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับรากผักชีหั่นใส่เดี๋ยวเราจะหมักด้วย พริกไทยนะครับ พริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็แป้งมันนิดนึงครับนี่ครับ ทีนี้เราก็หมักให้มันเข้ากันครับทุกคนขยำขยำให้มันเข้ากัน หมักทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปต้มจืดต่อเลยครับนี่ครับ ขยำให้มันเข้ากันเลยนะครับ ไปเราไปต้มจืดกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราจะมาตั้งกระทะให้ร้อนก่อนเลยครับ นี่ครับ ตั้งกระทะให้ร้อนให้ไม่มีน้ำเลยนะครับ แล้วเราก็เติมน้ำมันนิดนึงครับนี่ครับ เติมน้ำมันราดให้ทั่วเลยนะครับนี่ นี่ครับ แล้วเราก็เทน้ำมันออกเลยครับเราจะเอาน้ำมันแค่นิดเดียวนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เอาไข่ไก่ของเราครับ นี่ครับไข่ไก่ ตีครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็เทลงไปเลยครับ นี่ แล้วก็ทำให้ทั่วกระทะทั้งนี้ครับ แล้วก็เติมน้ำเลยครับ เติมน้ำเลยครับ แล้วเราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครับ ผงปรุงรส พริกไทยป่นครับ น้ำตาลทรายขาวนิดๆครับ แล้วก็กระเทียมเจียวครับนี่ครับ แล้วก็ใส่แครอทลงไปครับ แล้วเราก็เอาหมูที่เราหมักไว้ปั้นเป็นก้อนปั้นเป็นก้อนเลยครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นเมนูต้มจืดไข่น้ำนะครับทุกคน บ่าวต๊อบบอกเลยครับอร่อยอีกแบบครับต้มจืดไข่น้ำสาหร่ายเต้าหู้ไข่ครับนี่ครับ อันนี้ลงไป นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ ตามด้วยผักกาดขาวที่หั่นแล้วครับนี่ แล้วก็วุ้นเส้นครับ สาหร่ายครับ สาหร่าย อันนี้เป็นสาหร่ายสำหรับต้มจืดนะครับ รออีกประมาณห้านาทีครับทุกคน นี่ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เราไปหั่นเต้าหู้ไข่รอเลยครับ เต้าหู้ไข่นี่เราจะแบ่งเป็นข้างละสามนะครับ ทุกคนแล้วก็เราจะตัดตรงนี้ก่อนครับ ตัด แล้วเราก็เอาออกอย่างนี้ครับ นี่ครับ ออกอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็แบ่งแบ่งแบบนี้ครับ นี่ครับ จะได้แบบนี้ครับ แล้วจะมีขึ้นไส้ครับ แล้วก็ต้นหอมท่อนครับ อันนี้เราเอาใส่กันเลยครับ แล้วเต้าหู้ไข่ลงไปครับ อันนี้เราจะเอาไว้ตบท้ายนะครับ ทุกคน ไป เราไปดูต้มจืดของเราต่อเลย เรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนเราก็เอาเต้าหู้ไข่แล้วก็ต้นหอมท่อนแล้วก็ขึ้นไส้ของเราลงไปครับ แล้วก็โรยพริกไทยโรยกระเทียมเจียวอีกนิดหน่อยครับ ตามด้วยพริกไทยครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ ปิดไฟได้ นี่เมนูนี้ ทุกคนสามารถไปทำกินได้นะครับบ่าวต๊อบบอกเลยครับ เมนูนี้อร่อยมากครับ ดีต่อสุขภาพมากๆครับ เป็นต้มจืดไข่น้ำครับ นี่ โอ้น่าอร่อยมากๆเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ทุกคนกับต้มจืดไข่น้ำ เต้าหู้ไข่สาหร่ายครับ ทุกคนสามารถไปทำกินได้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วบ่าวต๊อบฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดโอกาสในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม